Hi สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Yoyond Channel สวัสดีค่ะทุกคน ห่างหายกันไปนานเลยนะคะสำหรับช่อง Yoyond Channel แต่วันนี้โยอยู่ที่สนามบินดอนเมืองกำลังไปขึ้นรถโดยสาร ไปลงที่หมอชิด แล้วก็ไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS ที่หมอชิด ไปกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ รถโดยสารหรือว่ารถเมล์สาย A1 ไปขึ้นรถกันเลยค่ะ ตามโยมาเลยนะ ราคาค่าโดยสารก็เหมือนเดิมค่ะ 30 บาท หลังจากที่นั่งรถโดยสารมาลงที่สถานีหมอชิดแล้ว เราก็เดินไปขึ้นบันไดเลื่อน เพื่อที่จะไปต่อรถไฟฟ้า BTS จากสถานีหมอชิด เราจะนั่งรถไฟฟ้า BTS ไปลงที่สถานีสยาม ส่วนที่พักของโยในคืนนี้ก็อยู่ใกล้ๆสยามนี่เอง ไปสยามค่ะ
47 บาทค่ะ ทอน53 บาทนะคะ ขอบคุณ
จากนั้นก็มารอขึ้นรถไฟฟ้าไปที่สยาม Next Station สยาม ตอนนี้ก็มาถึงที่สยามเซ็นเตอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาของกินกันดีกว่า หิวข้าวแล้ว แล้วค่อยไปต่อกันนะคะทุกคน เมนูเที่ยงของวันนี้ เมนูแนะนำอส่วนหอยนางรม ซึ่งมันหากินยากมาก ส่วนมากร้านอาหารทำแต่หอยทอด มาแล้วค่ะทุกคน อาหารจานโปรดของโยเอง มากรุงเทพทีไร ก็ต้องได้กินอ้อส่วนหอยนางรม ใส่ซอสเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันโคเละโคเละโคเละค่ะ
ร้อนเลย อร่อยมาก
หลังจากกินเสร็จก็เดินหาของหวานกินกันต่อค่ะทุกคน ขนมบ้าบิ่นเจ้านี้ อยากกินมานานแล้ว วันนี้ก็ได้โอกาสแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ อึ๊บ
ขนม บะบิ่นกัตโต้กล่องละ 75 บาท เปิดกล่องออกมากลิ่นหอมของมะพร้าวมันเย้ายวนมากๆเลยค่ะทุกคน ดูเนื้อบ้าบินสิคะ เนื้อแป้งไม่หนามาก เนื้อมะพร้าวเน้นๆ หอมมะพร้าวอ่อน นุ่ม หวานกำลังดี อร่อยมาก อร่อยจริงๆ กินอิ่มแล้วไปกันต่อค่ะทุกคน ออกจากสยามแล้วเราก็มานั่งตุ๊กๆ ไปที่โฮสเทล ที่พักของโยในวันนี้ อยู่ใกล้ๆสยามนี่เอง นั่งรถ 5 หรือ 10 นาทีก็ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะที่พักของโยในคืนนี้ หลับดีแบงคอกสยาม ด้านในโฮสเทล ดูโปร่งโล่งแล้วก็ สะอาดสะอ้านสบายตามากๆเลย เป็นโฮสเทลราคาถูกแต่ว่าบรรยากาศดีมาก พนักงานต้อนรับก็บริการดี ไปต่อค่ะทุกคน ขึ้นไปดูห้องพักกันเลยดีกว่า นี่คือ ห้องพักของโยในคืนนี้ เข้ามาในห้องแล้วนะคะทุกคน ห้องก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนของโยเองนะคะ เลขที่ 3052 อยู่ชั้นบน เดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูกันเลยดีกว่า <laughs>
โอเค ตอนนี้โยก็ อยู่บน ที่นอนของตัวเองแล้วนะคะทุกคน นี่ก็จะมี เขาก็จะมีผ้า ขนหนูให้หนึ่งผืนนะคะ แล้วก็ ผ้าห่มหนึ่งผืน หมอนหนึ่งผืน
อุ๊ยไม่ใช่หมอนหนึ่งใบ ไม่ใช่หมอนหนึ่งผืน
มีปลั๊กไฟ นะคะ รวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะ
และในห้องก็จะมีล็อกเกอร์ไว้เก็บของด้วย แต่เราต้องเตรียมกุญแจมาด้วยนะคะทุกคน เพื่อมาล็อกเก็บของสำคัญของเรา
เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของห้องน้ำนะคะทุกคน ตรงไหนเนาะ อ๋อ นี่ไง อันนี้คือห้องน้ำ
ห้องน้ำผู้ชาย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิง โอ้ กว้างมากๆเลย แยกเป็นสัดส่วนดีมากๆเลยค่ะ มีหลายห้องด้วย โอ้ไม่เคยคิดเลยว่า พักโฮสเทลราคาถูก ห้องน้ำจะแบบ กว้างใหญ่ขนาดนี้ และที่สำคัญก็คือ นี่เลยค่ะ มีไดร์เป่าผมให้ด้วย เลิศมาก
โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะคะ ราคาถูกด้วยแล้วก็ใกล้สยามด้วยนะคะทุกคน วันนี้โยมาพักแค่คืนเดียวเองค่ะ ก็คืออยากลองไม่เคยพักโฮสเทลมาก่อน <laughs> คือแบบว่า <laughs> เป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นนิดนึง <laughs> เดี๋ยวดูสิว่าคืนนี้จะนอนหลับไหมนะคะทุกคน <laughs> ครั้งแรกจริงๆค่ะ นอนโฮสเทล
พอตกช่วงเวลาเย็นๆ ด้านหน้าโฮสเทลก็จะมีร้านอาหารเล็กๆ มาวางขายกันแบบนี้เลยนะคะทุกคน ขอบอกเลยว่าแต่ละร้านแซ่บมาก อร่อยจริงๆ ราคาถูก ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ หมูย่าง ส้มตำไก่ย่าง และก็ไส้กรอกอีสาน แซ่บมากๆ หลังจากเก็บกระเป๋าเข้าที่พักเสร็จแล้ว โยก็นั่งวินมอไซค์ราคา 60 บาท จากที่พักมาที่ท้าวมหาพรหมเอราวัณ
อันนี้ชุด50นี่คืออะไรคะ คือแบบไหน
ชุดไหว้ธรรมดานั่นแหละไหว้ธรรมดาของ
อ๋อ อ๋อ ชุดไหว้แล้วชุด20นี่120นี่ล่ะคะ
มันก็มีดอกไม้ใหญ่ขึ้นมานะฮะ
อ๋อ
เล็กกลางใหญ่พี่
อ๋อ โอเค
ดอกไม้อยู่ต่างที่ดอกไม้เลย
โอเค
บูชาดอกไม้ธูปเทียน ชุดไหว้มาแล้วนะคะทุกคน ราคาก็จะประมาณนี้ และก็จะมีคาถาบูชาพระพรหมเอราวัณท่องคาถาและก็อธิษฐานกันเลยนะคะทุกคน ส่วนวันนี้โยมาขอพรเรื่องงานค่ะ วางดอกไม้เสร็จ เราก็เอาเทียนไปวางไว้จุดนี้นะคะ แล้วก็ปักธูป3ดอกลงไปตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะทุกคน จากนั้นเราก็เวียนไปด้านซ้ายมือ เวียนไปให้ครบด้านเพื่อที่จะไปปักธูปนะคะทุกคนสำหรับใครที่มาบนไว้แล้วก็สมหวังก็อย่าลืมมาแก้บนด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอัตราแสดงละครลำบรรยากาศในวันนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้สักการะท้าวมหาพรหมเอราวัณกันตลอดเลยนะคะ เยอะมากๆเลยสำหรับทริปนี้เป็นทริปดีเป็นวันดีที่โยได้มาขอพรจากท้าวมหาพรหมเอราวัณที่กรุงเทพนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รับชมวิดีโอจนจบคลิป แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Yoyond Channel โยก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังปุริเย่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอแล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ